คนเยอะมากเลย
อายุมากขึ้น <laughs> เดินเดินไวก็เหนื่อย
มันร้อนอ่ะ
เออ
เอา น้ำนี่ดีกว่าง่ายๆปะอุดหนุนเขาเนี่ย
ไป
นิมนต์
คุณปุ๋ยมายัง บ้านค่ายเก่าวัดแค วัดแค
ที่มะนาวก็มีโอเลี้ยงก็มีชาดำเย็น
ชาดำเย็น
น้ำผึ้งก็มี
เอามะนาวน้ำผึ้งโซดา ร้อน อันนั้นเหมือนสวรรค์นะคือตรงนี้มันนรกเลย
<laughs>
ร้อนเลย
หลวงพี่อะไรบ๊วยก็มีนะ
เอากาแฟสักแก้วนะ ใช่ไหม
กาแฟ
อ่า
ไอ้น้ำแบบนั้นนะโดนมากก็ไม่ใช่สวรรค์เหมือนกันนะ
กาแฟร้อน
กาแฟเย็นก็ได้
กาแฟเย็นเหรอ
เย็น
ลาเต้
เย็นเย็น
ถ้ามีเชื้อโรคก็สู้เข้าไปแล้วเป็นเรื่อง
ลาเต้
เดี๋ยวพี่ไปหาหลวงพ่อ
อ่า ประมาณไม่ถึงชั่วโมงเดียว
ใช่อยู่ใน list เหมือนกันนะ วิหารวัดแคคิดว่าเป็น
เหรอ
อ๋อเหรอ
มหาอุด
อืมใช่มหาอุดเนาะ
คงใช้พิธีกรรมหลายครั้งหลายคราวอ่ะ ตอนพุทธาภิเษกอะไร
ถอนของ
หืม
ถอนของสอนสิ่งอัปมงคลสิ่งไม่
ของ สุพรรณบุรีมันอยู่แล้ว ชามะนาว
สวยนะรูปนี้มันดูสวยดีนะ
เออเจ
เออเก๋เก๋
อ่า
โอ้เราอ้วนไง
จริงเหรองั้นถ่ายใหม่
ถ่าย ถ่ายอ้วน
ไม่ไร
ถ่ายใหม่
สวยเนาะ
เย็น
ถ่ายให้อ้วนถ่ายไงให้อ้วน
แขนใหญ่
อันนี้ผอมอันนี้ผอม
ได้ได้
เห็นหลังอะได้อยู่ เห็นหลังได้อยู่เห็นหน้าไม่ได้
ได้ไม่อ้วน
โซดาน้ำผึ้งโซดา
ของเรา
อ่าขอบคุณครับ
โอ้โห
โอ้
ที่นั่งดู
ที่นี่มันเป็นที่ท่องเที่ยวเนาะ เชิงท่องเที่ยว
ใช่สิ ก็มีตั้งแต่วรรณคดีแล้วก็มี
มันเป็น
เรื่องราว
ซอยวัดทำบุญไหว้พระเก้าวัดแห่งสุพรรณ
อ๋อ
เข้าซอยนี้ซอยเดียวเลยจบ
เกด
ครับ
บุญส่งเข้าในกลุ่ม6 คนนะ
ได้จ้ะ
คน เดี๋ยวคนอื่นแบบส่งอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ย
อ๋อ
โซดา
ได้ปลื้มใจ
อันนี้ของผม
ครับ
ไม่ใช่หมายถึงถ่ายเล่น <laughs> เดี๋ยวก็บอกส่งกันอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ช่างมันเถอะกวนตีน
บอกมันส่งกันอยู่ได้
อ๋อก็นานๆมาที
ประมาณว่าพวกเราไม่ได้ไปด้วยส่งมาอยู่ได้
3 เดือนครั้งหนึ่ง 3 เดือนครั้งหนึ่ง
บุญนี่ปีกว่าแล้วมั้งเนี่ยที่ไม่ได้มาเลยกัน ไม่ได้มาเลย
ซื้อโซดาจากขวด
ร้อนพี่อาร์มแกไม่ไหว
เดี๋ยวเขาเขียนซีซีให้เห็นเลย
ลาเต้
นะนี่
ถวายครับหลวงพี่ครับลาเต้ลาเต้ของหลวงพี่ครับ
อ๋อนี่อะไร ลาเต้นะ
เดี๋ยวเขาคาร์เนชั่นเขาไม่ไข่เลยนะเห็นว่าแก้วคาร์เนชั่น
สปอนเซอร์
ซื้อเข้าตรงนั้นแล้วครับ
ฮะ
ซื้อเข้าตรงนั้นแหละ
เรื่องนั้นเลย
ไอ้ที่เอาข้องมาใช้ว่าไม่ใช่อะไรมันถูก
แทนที่จะให้บ้างนะสปอนเซอร์นี่คาร์เนชั่นมาดูบ้างเซลล์อะเซลล์มาดูบ้าง
แก้วนี้มันเข้า
โปรโมทขนาดนี้เลย
ห้องมันถูกไม่ใช่อะไร
แต่
แล้วของพี่อ่ะ
ดีกว่าแก้วไอคอนนะ <laughs> ดีไอคอน ของพี่อยู่นี่
อันนี้ขอบคุณค่ะอันนี้มะนาวนะ
คนเราถ้าคิดเองทำเองไม่เป็นเลยอย่าไปเชื่อใคร ทุกคน เปิดเลยเปิดเลย ฮะ
เปิดเลยครับเปิดเลยครับ
แต่ก่อนมีหมาให้ผมค่ายยา เราฟังดูเราก็รู้แล้ว มันก็ตำราไอ้พวกนี้แหละ
ขายตรง เท่าไหร่ครับ
115 บาท
ได้ไหมพี่เกด
นี่ปะมี
มีไหมถึงไหม
หนูมี15 บาทไหมล่ะถ้าไม่มีไม่เป็นไร
มี 100เอา
เอาร้อยนึงเหรอ
อุ้ย อุ้ยไม่ต้องเอา
เอาเหรอ
อืม
ขึ้นขวดโยมก็ไปขายได้ ยี่ห้อนี้ซ่าอยู่นะเนี่ย
ห่อนี้ใช้ล็อกใช้ได้
เราจากสิ่งก็ซ่าอยู่
มัน
ห่อนี้ห่อให้
ฮะ
มัน
มา
ไอเนี้ยมันไม่ระเบิดขวดมันหน้าดีกว่าซิ่ง
สิ่งมันซ่า ซ่าจัดอยู่นะ
เพราะถ้าพวกมาแช่ในเนี้ยถ้าระเบิดพวกนี้ทิ้งทั้งเลยนะมันแห้งเราใช้ไม่
อืม
แก้วใช่ไหมแก้ว
ได้เลย ครับ ใช่ถ้าระเบิดในทั้งนี้ไม่ได้เลยต้องทิ้ง ผมไม่ใช้เลยซิ่งใช้ยี่ห้อนี้หมดเลย
อ๋อเหรอ
นี่เนอร์สุพรรณ
ครับ
สุพรรณ
มันเป็นเพราะการแพคเกจจิ้งการบรรจุ
มัน
สุพรรณ
การอัดความดันหรือว่า
ซ่าจ๋า
ไม่
ตัวแก๊ส
สุพรรณบุรี
เกี่ยวที่ขวด
คุณภาพของขวดเหรอ
ครับมันบางของซิ่งมันบางวิ่ง
คนสุพรรณ
เนอร์
ไปเนี่ยผมเคยทีแรกผมใช้นะ
เนอร์สุพรรณเนอร์
เลิศ
วันเดียว
สิงห์บุรีเนอร์
สิงห์บุรี
ไม่ใช้เลยเพราะว่า
กาญจนบุรี
แค่วิ่งไปมันระเบิดเลย
เออ
อืม
นั่งตรงนี้กันก่อนไหม
ตอนนี้เขาจะมาดูมาทำพิธีอะไร
พระพุทธสุพรรณภูมิพระพุทธมหา
พระพุทธมหาเศรษฐีโกนาวโกฏ
ประตูหน้าอยู่นู่นมั้ง
ใช่
เศรษฐีนวโกฏ
ผมก็บูชา ที่น้องวัดสะเกต
หัวจะรักกัน
อืม ไม่ใช่หรือเปล่าไม่แน่หรือว่าไปบูชาที่
โอ้อันนี้อะไรเนี่ย
ร้านตรงนั้นหรือเปล่าตรงวัดลาดนัดดา
หลวงปู่โกมารพัฒน์ หลวงปู่ชีวกโกมารพัฒน์และนี่ก็คือท้าวเวสไง
ชีวกเหรอ ท้าวเวสอุ้ย
พระเวสสุวรรณโนอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ
ท้าวเวสอินตัง นะโมพุทธายะเด้อ
จตุมหาราชิกา
อยู่ทิศเหนือ
ประจำทิศเหนือ ใหญ่ แม่กามันได้
ต้นโพเดิม
วัดมีตังนะเนี่ย จะถึงเป็นล้านเลย สร้างวัดสวยเลย
บอกให้สร้างอะไรกันนะ หอนั่นใช่ไหม หอสวดมนต์ใช่ไหม
ในวัตถุมงคล
ไป
เป็น10 ล้าน
เริ่มหน่อย เอาสักร้อย
เอาร้อย
อ๋อ เอาละร้อยแต่ ร้อยสองร้อย
เป็น วัดแต่ละวัดถ้ามันมี signature ของตัวเอง ก็เหมือนมีการตลาดนะ
วัดสวรรค์ก็กรรมฐาน
แล้วพวกนี้ก็ไม่มีอะไรเสื่อมจนเกินไป ที่ขายจนเกินไป มันก็เป็น เหมือนสังคม
อืม
มันเรื่อยๆ
ท้าวเวสสุวรรณโน
เนี่ยมันเหม็น ลองมัดลองข้ามเขาก็ได้ว่ามันเหม็นปะ
100 บาทก็รับไปเลยเหรียญท้าวเวสสุวรรณ เป็นเจริญยศ
เนี่ยจะคิดเอาเนี่ยมากินเหม็น
จะได้ ไม่ต้องเขียนนะอธิษฐานปัจจัยใส่ตู้ได้เลย
บอกเหม็นเหม็นเหม็นอะไรอยู่เนี่ย
ถ้ารวมเป็นเจ้าภาพสร้างดวงดาวติดเพดานหอสวดมนต์ก็กองทุนละ800 จะรับพระพิฆเนศ
ไม่ที่บ้านเขาแค่นี้เขาก็โอเค
ดวงดาวจะมีทั้งหมด700 ดวงที่จะติดเพดานหอ
อย่าคาดหวังสูง
ครับเลยครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างหอสวดมนต์วัดแข
เปิดสเปคสี
ครับสาธุสาธุ
มุมนี้สวยสวยไม่สวย วายหนู โอ้ยวาย
วัดแขหอสวดมนต์สร้างให้แล้วเสร็จ ขาดวัตถุปัจจัยอีกเยอะ ก็อาศัยแรงศรัทธา
มีช่างไหม
ฮะ
อ๋อสวดมนต์
ไม่ได้งบเอางบมา
100
ไม่ไปแล้วไป
ไม่ไปแล้ว
โอ้โห ไปไหน เออ โอ้โห เราออกมาทางไหนวะเนี่ย
121245เลยเหรอ ไม่ใช่121201 มันไม่น่าจะเป็นไปได้วะ
ก็โทรหาพี่สมศักดิ์ก็
เป็นไง
ไม่ปล่อยมือนะไม่ปล่อยมือ
แกว่าไงบ้างทันไหมพุทธิกา
บอกอย่างนี้ บอกพี่ไอ้ทีวีอะพี่วางไว้ก่อนเลย มาทำ
ไม่ใช่หัวข้อเนี่ยส่งพุทธิกาเนี่ย
ผมบอกเขาแล้วว่าให้
เฮราครับเป็นสัตว์ในตำนานลักษณะคล้ายมังกรแต่มีหัวเป็นงูหรือนาค อย่างไรก็ตาม
นี่ล่ะ
เรือสองลำนี้มีรูปลักษณ์ของหัวเรือที่ต่างกันอยู่บ้างเป็นที่สังเกตได้ เอกชัยเหินหาวนั้นแปลว่า ชัยชนะสูงสุดทะยานสู่ท้องฟ้า เอกชัยเหลาทองแปลว่า เรือทองที่บรรจงสร้างโดยการเหลาหรือเหลาเพื่อชัยชนะ หรือแปลว่าเหลาก็คืออาวุธครับเป็นอาวุธทองคำที่นำชัยชนะ ชื่อเรือสองลำนี้ปรากฏอยู่ในสมุดภาพเรือในกระบวนพยุหยาตราทางชลมารคสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยาครับ เรือเอกชัยเหินหาวและเอกชัยเหลาทองตามรูปลักษณ์ปัจจุบันนั้นสร้างขึ้นครั้งแรกในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1เพราะเมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่ 2 พุทธศักราช 2487 ระเบิดจากอากาศยานที่ครุฑสามารถจะเปลี่ยนแปลงตนให้เป็นรูปร่างต่างๆนานา และสามารถไปได้ในทุกแห่งหนตามปรารถนา ครุฑเป็นศัตรูกับนาคหรือบรรดางูทั้งหลายเนื่องจากมารดาของทั้งสองฝ่ายวิวาทกันดังในศิลปกรรมของศาสนาฮินดูและพระพุทธศาสนา ครุฑจึงมักปรากฏในท่าที่ฉวยจับนาคไว้ไม่ว่าจะเป็นนาคเพียงตัวเดียวหรือหลายตัวไทยเราเรียกว่าครุฑยุดนาค โขนเรือของทั้งเรือครุฑเหินเห็ดและเรือครุฑไตรจักร เป็นไม้จำหลักรูปครุฑจับนาคสองตัวชูขึ้น ลงรักปิดทองประดับกระจก เรือครุฑเหินเห็ดครุฑกายสีแดงส่วนเรือครุฑไตรจักรครุฑกายสีชมพู เรือสองลำนี้ครับสร้างครั้งแรกในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช แต่ชื่อเรือครุฑเหินเห็ดใช้ชื่อว่าเรือครุฑเหินระเห็จ
เหินระเห็จ
เมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่สองระเบิดจากอากาศยานที่ถล่มกรุงเทพมหานครได้สร้างความเสียหาย
ตลาดนัด
ให้กับเรือพระราชพิธีทั้งสองลำนี้เป็นอย่างมาก ดังนั้นในพุทธศักราช 2508 กองทัพเรือและกรมศิลปากรจึงร่วมกันบูรณะเรือสองลำนี้ใหม่ โดยใช้หัวเรือเดิมมาประกอบ เรือแต่ละลำมีความยาว 28 เมตร 58 เซนติเมตร
เรือสุพรรณหงส์
กว้าง 2 เมตร 10 เซนติเมตร
เรือ
ลึกถึงท้องเรือ 56 เซนติเมตร
ทรงพญาครุฑ
มีกำลังพลประกอบด้วยฝีพาย 34 นาย นายเรือ 1 นาย นายท้าย 2 นาย คนถือธงท้าย 1 นาย คนสัญญาณ 1 นาย คนกระทุ้งเส้าให้จังหวะ 2 นายครับ ต่อด้วยเรือพาลีรั้งทวีปและเรือสุครีบครองเมือง ชื่อเรือสองลำนี้ครับ พาลีรั้งทวีปและสุครีบครองเมือง
คนจ่ายตังค์
อืมใช่
สะท้อนถึงความรับรู้เรื่องรามเกียรติ์ พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
รามเกียรติ์
เป็นวรรณกรรมที่